ชี้เรียกเราอ้อมอ้อมชี้อ่ะ
นี่ค่ะ ตรงหลังเลขแปดตรงนี้ใช่ไหมคะ
นี่ช่องนี้ช่องนี้
อ๋อ ช่องนี้ อ่า
เออมันมีเก้าหนึ่งเออ
เป็นสองเก้าแปดหก
เออใช่เอาเอาเลขหกไปไปห้อยไว้ตรงตูดเลขแปด
ค่ะ
อ่าอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้คุณซันให้อยู่กดเก้าให้หน่อย
อืม ค่ะแต่ว่าถ้าไม่อยู่เดี๋ยวให้คุณซันย้อนหลังดูก็ได้เนาะอาจารย์เออ
สติกเกอร์ก็ได้ อ่าใช่ อ่าแล้วก็ที่ให้ห้อยเลขหกนี่คือมันจะได้เป็นสัมพันธ์เลขแปดหกเนาะ
ค่ะ
เลขแปดหกนี่จะเป็นเลขมงคลของคนจีนนะคือเลขแห่งความร่ำรวย
อ๋อ อยู่ค่ะคุณซันอยู่
เลขเศรษฐี อ่าเป็นเลขของมหาเศรษฐีนะคะเลขแห่งความร่ำรวยแต่ว่าทางไทยจะบอกว่าเป็นเลขของราหูมันแบบว่า
ค่ะ อืม
ห้าสิบห้าสิบที่ไม่ดีนะอาจารย์ก็เลยเอาแบบเป็นของทางจีนเอาเป็นของศาสตร์ทางจีนนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าดูฮวงจุ้ยทางจีนก็ใส่เลขแปดหกไปนะคะแปดเลขเก้านี่เป็นเลขของดาวเกตดาวจันทร์เนี่ยเลขสองนี่เป็นเลขเป็นเลขของดาวจันทร์อยู่แล้วนะคะซึ่งเป็นเลขแห่งแบบความมีเสน่ห์ความแบบสวยืงาม
ค่ะ อ ม
อะไรพวกนี้นะคะมันก็มีแรงดึงดูดเป็นพลังบวกเข้ามาส่วนนี้มันเป็นดาวเกตอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะดาวเกตก็คือดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเจ้าทงเจ้าที่บ้านเราเทวดาประจำตัวส่วนเลขแปดนี่เลขไทยก็จะเป็นเลขเกี่ยวกับพระราหูนะคะแล้วเลขหกเนี่ยเป็นเลขของความรักนะเกี่ยวกับเรื่องความรักอาจารย์ก็เอามารวมนะของในศาสตร์ของฮวงจุ้ยจีนก็เอาใส่มาเลขเป็นเลขแปดหกก็คือเป็นเลขพลังบวกเลขแห่งความร่ำรวยเป็นความหมายที่ดีเยี่ยมเลย
ค่ะ
ของคนจีนคนจีนชอบเลขนี้นะหกแปดหรือแปดหกก็ได้นะคะเนี่ยแล้วรวมกันเป็นเลขเนี่ยได้ยี่สิบห้าก็คือความแบบเอ่อโชคลาภ
อืม ค่ะ
ความฟุกฟุกอะไรได้มาแบบว่าฟุกฟุกอ่ะ
โอ้ ค่ะ
อ่าเนี่ยแล้วเป็นเลขเจ็ดสรุปบ้านนี้ก็จะลงอยู่ที่ฐานเจ็ดนะคะนะฐานเจ็ดก็คือเป็นเลขความร่ำรวยเป็นเลขมงคลของชาวจีนอีกเหมือนกันเป็นเลขเฮงเลขร่ำรวยนะคะ
อืม คุณซันถามว่าเลขไทยหรือเลขอาราบิกคะที่มาใส่ตรงนี้
นี่ ก็บ้านเราเลขไทยหรือเลขอาราบิก
อ๋อ ก็ใส่ตามนั้นได้เลยค่ะ
เออ อืมใช่แต่ว่าเอาไปห้อยห้อยจึ๊กจึ๊กอยู่ห้อยลงมาไม่ต้องไม่ต้องเอาตัวเท่ากันนะเอาห้อยเดี๋ยวเขียนดีๆดีกว่า
แบบตัวเล็กๆบัตรก็จะเอามาสติกเกอร์
เอาแบบตัวเล็กเล็ก
อืม
ก็ได้ใช่ไหมหรือว่า
เออเออ
ใช
มันมี่เล็กๆที่เขามีขาย
เล็กกว่าเลขแปดนะใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวอาจารย์เขียนตัวอย่างให้ดูนะคะ
เขียนให้ดูเลยดีกว่าเดี๋ยวบางคนก็
เออ
งงไงโหเขียนดีด้วยเขียนอยู่บนหอคอยเลยใส่ขึ้นไปเลยตาไม่ได้ใส่แว่น
<laughs> นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ คุณซันสองเก้าแปดแล้วก็เลขหกมาห้อย ห้อยตรงตูดเลขแปดนะคะแต่ว่าเป็นตัวเล็กๆ
อืม
เนี่ยค่ะ
สติกเกอร์อะไรก็ได้ค่ะใส่เข้าไปเลย
ใช่ ถ้าถ้าที่บ้านเป็นเลขอาราบิกก็ให้นำเป็นเลขอาราบิก
ใช่ตามนั้นเลย
แต่ว่าถ้าเป็นเลขไทยก็เป็นเลขไทยได้เลยค่ะ
ใช่
นี่ จะเฮงเฮงเฮงค่ะ
เนี่ย เออ อันนี้ดูฟรีให้เลยนะปกติ
ได้ดูฟรีให้เลย
เนี่ยปกติต้องดูใช้เวลาหลายวันมาก
ใช่
เดี๋ยวนี้ดูพิเศษให้เลยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ของอาจารย์นะคะ
อื ม ใครเข้ามาแบบหลายๆวันนี้ถือว่าโชคดีเนาะอาจารย์เพราะว่าอาจารย์ดูแบบละเอียดมากเลย
อืม